ทีนี้พาท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเพิ่งจะเกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดขอนแก่นชายอายุ 51 ปีนั่งกินลาบก้อยอยู่ดีๆมีอีกคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบเลยและเอามีดฟันฮะได้รับบาดเจ็บทั้งที่คอแล้วก็ที่แขนด้วยนะฮะแล้วก็หลบหนีไปทีนี้ตำรวจก็คาดว่าน่าจะมีเรื่องมีราวกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเหตุการณ์นี้ท่านผู้ชมเกิดขึ้นที่ร้านลาบก้อยบนถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นผู้ได้รับบาดเจ็บคือชายคนนี้ครับอายุ
อุ๊ย ค่ะ
51 ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณลำคอข้างซ้ายใต้ใบหูถูกของมีคมเนี่ยปาดฮะยาวเป็นแผลประมาณ 15 เซนแล้วก็ที่แขนขวายังมีบาดแผลถูกแทง2แห่งเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลทีนี้ไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์กันหน่อยบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยดูเหมือนเป็นวัยรุ่นอายุไม่น่าจะเกิน
อ้อ
20 ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวพอก่อเหตุเสร็จก็หนีไปครับ
ก็เห็นว่าแกเดินมาขอความช่วยเหลือ เห็นมีมอไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ตรงนี้ เป็นมอไซค์เวฟสีน้ำเงินวัยรุ่นใส่เสื้อ ยืดสีดำกางเกงยีนสีดำประมาณนี้นะครับ มาคนเดียวคนก่อเหตุมาคนเดียว วัยรุ่นหน่อย น่าจะมีปัญหาตั้งแต่ขับมอไซค์มาแล้วครับ เพราะว่า ลูกสาวบอกว่าได้ยินเสียงด่ากันจนไปถึง ในบ้านเลย นะครับด่ากันประมาณประโยคสั้นๆจำไม่ได้เหมือนกัน ก็เห็นว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองขอนแก่นก็จะไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะฮะ
ลงพื้นที่กันต่อค่ะคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะคะเป็นร้านหม่าล่าปลาเผาไม่อร่อยต่อยปากเขาใช้ชื่อนี้จริงๆนะ
อันนี้ชื่อร้าน
ชื่อร้านอันนี้ไม่ได้พูดเองนะเขาใช้ชื่อนี้จริงๆหมาล่าปลาเผาไม่อร่อยต่อยปากปรากฏว่าเจ้าของร้านโดนรุมจู่ๆมีใครไม่รู้ค่ะเป็น10 คนน่ะ
ครับ
มารุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บไปดูคลิปกันค่ะ เนี่ยค่ะคุณปิงคุณผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ถูกบันทึกไว้ความยาวประมาณสัก1 นาทีครึ่งชัดเจนเลยนะคะมีกลุ่มวัยรุ่นกำลังรุมทำร้ายร่างกายพ่อค้าร้านหม่าล่าปลาเผาที่บอกอ่ะคือมีคนแชร์คลิปกันเยอะมากตอนนี้พอกลายเป็นเรื่องเป็นราวผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก็เจอร้านตรงนี้จริงๆตั้งอยู่บริเวณแยกวัดเขาดินอำเภอศรีราชาชลบุรีมีร่องรอยของการต่อสู้โอ้ยเมื่อสักครู่นี้เก้าอี้หักเลยนะคะเนี่ยถูกใช้ตีผู้ก่อเหตุจนหักกระจัดกระจายอยู่บริเวณหลังร้านผู้บาดเจ็บก็คือทางด้านของนายชะนิวนนะคะอายุ30 ปีเป็นพ่อค้าขายหม่าล่าเนี่ยแหละตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลยค่ะแล้วลูกชายของผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น3 ทุ่มของวันที่13 มีนาคมวันก่อนเนี่ยนะคะกลุ่มชายฉกรรจ์10 คนโหมากันตั้งเยอะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณหลังร้านแล้วผู้ก่อเหตุก็ไปกระชากพ่อของตัวเองออกมาพาจากภายในร้าน รุมกระทืบอย่างหนักเลย ลูกพยายามห้ามแล้วนะ แต่ไม่เป็นผล คือจนถึงตอนนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ 13 มีนาจนถึงวันนี้ ยังไม่รู้ว่าใครคือคนก่อเหตุ แต่คาดว่าน่าจะเป็นคู่อริกันนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภ.หนองขาม ลงพื้นที่ตอนนี้ไปดูเรื่องของกล้องวงจรปิด พยายามจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป มากันเป็น10 คนแล้วอุกอาจไม่สนกฎหมายแบบนี้ เดี๋ยวรอดูนะ อีกไม่นานน่าจะจับกุมได้นะคะ
โอ้โหตลอดวันที่ผ่านมานี่เหตุอุกอาจเกิดขึ้นเยอะเลยนะฮะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ถึงขั้นมีคนเสียชีวิตเกิดขึ้นหน้าร้านเหล้าย่านปิ่นเกล้าท่านผู้ชมมีการยิงกันแล้วนอกจากจะมีผู้เสียชีวิตแล้วยังมีคนถูกลูกหลง
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้รับบาดเจ็บไปอีก3รายแล้วมีตำรวจที่เข้าไปควบคุมเหตุการณ์นะฮะถูกกระจกบาดขณะเกิดเหตุชุลมุนด้วยนะฮะและถามว่าสาเหตุมาจากอะไรแย่งกันจีบสาว
อื
โอ้โหถึงขั้นยิงกันเสียชีวิตนี่ท่านผู้ชมภาพวงจรปิดสามารถจับกุมไว้ได้นาทีชุลมุนโอ้โหพอเสียงปืนดังแล้วต่างฝ่ายต่างก็วิ่งหนีกันไปแบบนี้เนี่ยนะฮะผู้เสียชีวิต1รายชื่อในตีอายุ29ปีถูกยิงเข้าที่ช่องท้อง3นัดฮะแล้วคนที่ถูกลูกหลงเนี่ยได้รับบาดเจ็บไป3รายหนึ่งในนั้นคือสาววัย26ปีเธอเนี่ยมากับเพื่อนเป็นผู้หญิง
ม
5-6 คนนะฮะบอกมาเที่ยวที่นี่ครั้งแรกแล้วมีการออกมาถ่ายรูปข้างร้านอยู่ช่วงหนึ่งจังหวะนั่นเองฮะตอนที่เธอออกมาน่ะมีเสียงปืนดังรัวหลายนัดเลยก็เลยพากันวิ่งออกไปด้านลานจอดรถยังไม่รู้เลยนะว่าตัวเองโดนยิงไปแล้วอ่ะพอหนีไปถึงที่ลานจอดรถเฮ้ยทำไมเลือดไหลอาบขาเลย
ค่ะ โอ้
ก็เลยให้เพื่อนอ่ะรีบพาไปส่งโรงพยาบาลตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าเขาไปทะเลาะกันตอนไหนเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เสียงเพลงดังครับ
ได้ยินมาว่าเขาบอกว่าในร้านมันมีการทะเลาะกันแต่หนูไม่รู้ว่ามีการทะเลาะกันจนกระทั่งแบบได้ยินเสียงปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนที่ได้ยินเสียงปืนหนูอยู่ข้างนอกอยู่ข้างๆร้านกำลังถ่ายรูปให้เพื่อนหน้าป้ายเสืออยู่
อืม อาๆ อืม อา
ใช่แล้วก็เหมือนได้ยินเสียงปืนแล้วก็มีคนบอกว่าให้หนูวิ่งมีคนยิงกันหนูก็เลยวิ่งพอวิ่งไปตอนนั้นหนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองโดนยิง
อืม อืม อืม
ใช่พอวิ่งไปครึ่งทางแล้วก็ถึงรู้ว่าตัวเองโดนยิง
อืมคือตอนนั้นมันชามันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย
ใช่ค่ะหนูไม่ได้หันไปมองเลยหนูแบบว่ามีคนบอกให้หนูวิ่งหนูก็วิ่งคือเขาทะเลาะกันหน้าร้านใช่ไหมแล้วหนูก็อยู่ด้านข้างอะไรเงี้ย
จนถึงตอนนั้น อา อาถ่ายรูปอยู่
ใช่ถ่ายรูปให้เพื่อนก็เลยก็วิ่งออกไปเลยอะไรเงี้ยหนูไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทะเลาะกันหรือเขามีเรื่องอะไรกันในร้านอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
เนี่ยฮะคนที่โดนลูกหลงยังไม่รู้เลยว่าเขาไปยิงอะไรทะเลาะอะไรกันตอนไหนแต่ตัวเองมาโดนกระสุนด้วยเนี่ยฮะ
อืมค่ะ เออ
ทีนี้ไปคุยกับผู้กำกับสน.บางยี่ขันฮะบอกว่า2กลุ่มเนี่ยคือมากันฝั่งละประมาณ7คนปัญหามาจากการที่รุ่นน้องคนตายนะไปชนแก้วกับผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่กลุ่มผู้ก่อเหตุไปชนแก้วมาก่อนหน้านี้ก็ไปจีบนั่นแหละคนเดียวกันก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันต่อมารุ่นน้องของคนตายก็ได้เข้าไปยกมือไหว้ขอโทษแล้วนะฮะแล้วมีพยานในร้านยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเคลียร์กันจบแต่ต่อมาคิดว่าคนตายยังติดใจที่รุ่นน้องตัวเองไปยกมือไหว้ขอโทษ
อืม
ร้านเนี่ยตอนนั้นปิดละแล้วมีการเปิดไฟเคลียร์ลูกค้าออกจากร้านคนก็เลยไปยืนออยู่หน้าร้านจำนวนมากนะฮะตอนที่เกิดเหตุรวมไปถึงผู้ตายด้วยจากนั้นผู้ก่อเหตุวิ่งลงบันไดไปที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินอยู่ห่างไปประมาณ 30-40 เมตรหยิบปืนในรถคราวนี้วิ่งขึ้นมาแล้วรัวยิงใส่ผู้ตายวิ่งกลับลงไปขึ้นรถเบนซ์5ประตูสีดำหลบหนีออกไปกับเพื่อนฮะ
กลุ่มทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่รู้จักกันนะครับมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับก็คงจะ เป็นเรื่องของทางเรื่องของไปจีบ หญิงอะไรประมาณนี้ครับผู้หญิงที่มาเที่ยวอีกโต๊ะหนึ่งนะซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับทั้งสองโต๊ะนะครับก็คงจะไปคอมเมนต์กันถ้าพูดถึงภาษา วัยรุ่นก็จะไปเป็นคอมเมนต์กันเรื่องผู้หญิงครับหลังจาก คอมเมนต์กันเนี่ยก็มีการขอโทษขอโพยไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ร้านก็ปิดนะครับแล้วก็จะให้คนออกจากร้านนะครับทางร้านก็คงจะให้กลับบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่า ทั้งคู่คงจะมีผู้ก่อเหตุก็อาจจะติดใจอะไรเงี้ยก็มีการไปนำอาวุธปืนนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างเนี่ยมาก่อเหตุครับก็เข้าทางการสอบสวนเนี่ยก็คือขึ้นรถไปก็คือ ก็ไปขึ้นรถ คันที่จอดอยู่เนี่ยเป็นลักษณะ รถเบนซ์5ประตูเนี่ยก็เกาะติดครับพอเราทราบแล้วนะครับว่าเป็นเราได้รูปพรรณสันฐานเรียบร้อยแล้วแต่เพียงแต่ว่าเราจะพิสูจน์ทราบให้ แน่ชัดรายละเอียดทั้งหมดจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้องไปขอศาลอนุมัติ
คือท่านผู้กำกับก็บอกกันนะฮะพอไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นผู้ก่อเหตุชัดเจนนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างยืนยันตัวบุคคลเพื่อทำการออกหมายจับส่วนกลุ่มเพื่อนของผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็ตรวจสอบพฤติกรรมได้ว่ามีส่วนร่วมหรือไม่ในลักษณะไหนส่วนผู้หญิงที่มีการชนแก้วเนี่ยตำรวจก็ทราบแล้วนะฮะว่าเป็นใครเดี๋ยวจะเชิญมาสอบปากคำในฐานะพยานแล้วตำรวจตั้งข้อสังเกตด้วยเรื่องของรถเบนซ์
อืม
ที่พาผู้ก่อเหตุหลบหนีต้องตรวจสอบว่ามีเรื่องของการสวมทะเบียนหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจนว่าเป็นรถที่พาหนีแล้วมีรถเก๋งอีก2คันขับตามไปนะฮะ
พฤติกรรมอุกอาจก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะคุณผู้ชมคะทีนี้พาลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยหนึ่งจังหวัดที่หลายคนบอกโอ้หลังๆมีเรื่องมีราวเยอะเหลือเกินตั้งแต่เหตุการณ์ฝรั่งเตะหมอเนี่ยเนาะมีดราม่าสารพันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของมท.1
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เจ้ากระทรวงมหาดไทยคุณอนุทิน ชาญวีรกูลลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยคุณผู้ชมนี่ไปเดิน Walking Street นะ
ครับ
ไปที่บริเวณชายหาดป่าตองบรรยากาศยามค่ำคืนเลยนะคะพร้อมกับฝ่ายปกครองด้วยและอีกหนึ่งจุดที่คุณอนุทินไปก็คือซอยบางลาอันนี้คนที่ไปเที่ยวเนี่ยรู้กันดีเป็นถนนคนเดินยามค่ำคืนยามราตรีที่โอ้โหใครมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยก็ต้องมาที่นี่ตรวจเยี่ยมทักทายนักท่องเที่ยวภายในร้านรวงต่างๆรวมไปถึงมีช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณอนุทินขึ้นไปร่วมร้องเพลงกับวงดนตรีสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวด้วยเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศค่ะ แอมร้องเพลงด้วยแต่ทีนี้ที่ลงพื้นที่เมื่อวานเนี่ยนะคะคุณอนุทินก็บอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือดูแลแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกทำให้ถนนตรงนี้เป็นถนนที่ปลอดการพกพาอาวุธปลอดยาเสพติดให้ความมั่นใจเลยเป็นพื้นที่ที่มีระบบกล้อง CCTV จับภาพบุคคลเพื่อรักษาความปลอดภัยแบบสูงสุดแล้วก็มีโครงการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดนะคะอย่างกรณีนักท่องเที่ยวถ้าเกิดนักท่องเที่ยวดื่มแล้วก็เมาอย่างเงี้ยก็ไม่ให้ขับรถจัดส่งนักท่องเที่ยวกลับที่พักกันอย่างปลอดภัยผู้สื่อข่าวต้องถามประเด็นนี้หน่อยแหละเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วก็สร้างปัญหาคุณอนุทินว่ายังไงคุณอนุทินบอกว่าจังหวะที่ตอบคำถามนะหันไปถามผู้ว่าภูเก็ตเองเลยแล้วก็ไปคุยกับบรรดานายกอบจ.นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองด้วยยอมหรือเปล่าล่ะทุกคนตอบเลยค่ะว่าไม่ยอมก่อนจะบอกว่ากลุ่มที่สร้างปัญหาเนี่ยเป็นเพียงแค่กลุ่มส่วนน้อยเท่านั้นไปเหมารวมทั้งภูเก็ตไม่ได้ค่ะ
การ ดูผู้ว่ายอมไหม ไม่ยอมอยู่แล้ว ไม่ยอมอยู่แล้ว มาเมื่อไหร่โดนทุบแน่ ถ้ามา เกกมาเรเกเร ท่านนายกยอมไหมล่ะ นะครับไม่ได้แต่เราอย่าเอาไอ้กระพี้อย่างนั้นเนี่ย เศษเล็กเศษน้อยแล้วมาบอกว่ามีแค่นี้โอ้ย ไปเหมาว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วภูเก็ตอันตรายภูเก็ตมาเฟียเยอะ ถามทุกคนบอกไม่มีใครกลัวมาเฟียครับกลัวจะมาฟรีนะครับเพราะฉะนั้น บ้านเมืองจัดการได้ท่านผู้การตำรวจภูเก็ต จัดการได้นะครับท่านผู้ว่าภูเก็ตจัดการได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ เป็นพฤติกรรมของคนเพียงไม่กี่คนเราก็ไปจัดการตรงนั้นเห็นไหม เรียบร้อยถอนวีซ่าอุทธรณ์ถ้ามามหาไทยไม่ต้องอุทธรณ์เสียเวลา กลับบ้านไปเลยดีกว่า
นี่นะคะคือทุกคนบอกว่าไม่กลัวมาเฟียแต่กลัวมาฟรีคุณอนุทินว่าแบบนั้นแล้วก็กรณีถ้าเกิดต่างชาติก่อเหตุอีกเนี่ยนะฝากฝั่งของผู้ว่าภูเก็ตผู้บังคับการตำรวจภูธรภูเก็ตจัดการได้แน่ๆให้ความมั่นใจนะเพราะว่ามองว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของคนส่วนน้อยไม่กี่คนและล่าสุดก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคุณอนุทินบอกก็ถอนวีซ่าไปแล้วอุทธรณ์มากระทรวงมหาดไทยไม่ต้องอุทธรณ์เข้ามาเสียเวลาส่งกลับบ้านไปเลยดีกว่าแล้วก็ย้ำเรื่องของสถานบริการต่างๆอะค่ะที่เปิดถึงตี 4ทั้งจังหวัดเนี่ยตอนนี้มีกฎออกมาชัดเจนว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดท่องเที่ยวใช่ไหมคะเปิดได้ถึงตี 4แต่เสียงสะท้อนที่คุณอนุทินลงพื้นที่เมื่อคืนบอกบางร้านอะตี 2ก็พอเหนื่อยเปิดถึงตี 4เนี่ยแล้วก็ย้ำให้ทุกคนรักษากฎเกณฑ์ทุกคนช่วยกันบริหารจัดการอย่างเช่นที่บอกไปอะค่ะถ้าเกิดใครเมาก็ไม่ให้ขับรถกลับเองตำรวจก็ประสานพาส่งกลับที่พักคุณอนุทินย้ำว่านี่ก็เป็นความร่วมมือกันซึ่งภาคราชการเองพร้อมสนับสนุนให้เอกชนและประชาชนได้ทำมาหากินกันอย่างเต็มที่พอกลายเป็นประเด็นก็ต้องลงพื้นที่ด้วยตัวเองแบบนี้แล้วก็พยายามสร้างความมั่นใจที่สำคัญคือให้ความมั่นใจคนไทยด้วยและเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตก็ต้องให้ความมั่นใจกับบรรดานักท่องเที่ยวด้วยค่ะ